เราก็ไม่เอาแล้วเนาะ
บ่เอา
แล้วก็มาถึง
สองสาม หนึ่งสองสาม
มีวนถ่ายเป็นวงกลม สัญลักษณ์แห่งเมืองเวียงจันทน์ประเทศลาวค่ะ
บริเวณที่เรียกว่าประตูไซ หรือในอดีตเรียกว่าอนุสาวรีย์ ซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานที่ตั้งอยู่ทางด้านท้ายสุดทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของถนนล้านช้าง ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์ประเทศลาว ก่อสร้างขึ้นในระหว่างปี พศสองพันห้าร้อย จนเสร็จสิ้นในปี พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นเวลา สิบเอ็ด ปีนะคะ สร้างขึ้นเพื่อเป็นการสดุดีวีรชนผู้ร่วมรบ เพื่อการประกาศเอกราชจากประเทศฝรั่งเศส ประตูไซถูกตกแต่งด้วยศิลปะแบบล้านช้าง ได้มีการนำสัตว์ในตำนานความเชื่อของพระพุทธศาสนา เช่น กินรี พญานาค และเทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ฮินดู มาตกแต่ง ในบริเวณโดยรอบมีลานจัดแสดงน้ำพุประกอบดนตรี และมีสวนประตูไซ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สามารถไปเดินเล่นได้